ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านบกวงทีประชาราษฎร์สามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต1 ตั้งอยู่หมู่ 3 บ้านบก ตำบลหนองไข่นก อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านบกวงทีประชาราษฎร์สามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านบกมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 46 คน โดยโรงเรียนบ้านบกมีอาคารเรียนที่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และมีความคงทนแข็งแรง มีห้องน้ำ โรงอาหาร แหล่งบริการน้ำดื่มที่ถูกสุขอนามัย ปลอดภัยต่อผู้ใช้บริการ โดยโรงเรียนบ้านบกมีบุคลากรทั้งสิ้น 9 คน นำโดยท่านผู้อำนวยการจันจันทยา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบกวงทีประชาราษฎร์สามัคคี
ทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
โรงเรียนบ้านบกวงทีประชาราษฎร์สามัคคี ได้ทำการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ตอบรับสนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง ทางโรงเรียนได้สรุปผลการดำเนินกิจกรรมตามมาตรการความปลอดภัยตามหลัก 3 ป.ดังนี้ ด้านที่ 1 การป้องกัน ด้านการป้องกัน คณะครูและบุคลากรได้วางแผนงานการดำเนินงาน ร่วมกับบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา คณะผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการให้ความรู้ ป้องกันในพื้นที่ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อผู้รับบริการ จัดทำป้ายสัญลักษณ์ และแผนความปลอดภัยที่ครอบคลุมต่อภัยทุกด้านที่อาจเกิดขึ้น จัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ on ground ออนไลน์ on air เพื่อสื่อสารให้ทุกภาคส่วนได้มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย การป้องกันการเกิดปัญหากับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ด้วยการมอบหมายครูประจำชั้นทำการประเมินนักเรียนรายบุคคล และออกทำการตรวจเยี่ยมบ้าน ด้านที่ 2 ด้านการปลูกฝัง การดำเนินการตามมาตรการการปลูกฝัง เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา ทางโรงเรียนจัดทำหลักสูตรความปลอดภัยของสถานศึกษา และแนวทางมาตรการความปลอดภัย การดำเนินการตามนโยบายของเขตพื้นที่ การปลูกฝังความรู้จิตสำนึก ผ่านการจัดกิจกรรมการอบรม กิจกรรมการอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนครูและบุคลากร เรื่องการป้องกันอัคคีภัย กิจกรรมอบรมให้ความรู้การป้องกันโควิด กิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ และกิจกรรมการอบรมให้ความรู้ความปลอดภัยทางท้องถนน กิจกรรมการทำลายแหล่งลูกน้ำยุงลายเพื่อป้องกันการเกิดไข้เลือดออก ด้านที่ 3 การปราบปราม การดำเนินการตามมาตรการการปราบปรามเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ทางโรงเรียนได้จัดตั้งเวรยาม และการติดตั้งกล้องวงจรปิด และการเขียนแผนเผชิญเหตุ การอบรมป้องกันอัคคีภัย แต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อทำการกำกับติดตามและดูแลจากภัยทั้ง 4 ด้าน ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ขอน้อมรับความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทุกท่านด้วยความเต็มใจยิ่ง